เนี่ยเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยน เอาอย่างอย่างผมยกตัวอย่างเรื่องโควิดนี้นะ มันมีโอกาสจบหลายแบบนะ ถ้าจบแบบแบบดีๆ คือมันมีวัคซีน แล้วก็แยกย้ายทุกคนมีมีภูมิคุ้มกัน ก็แล้วไปยุทธศาสตร์จะเดินแบบเดิมได้นะ แต่ถ้ามันจบไม่ดี เช่น เอาแบบ worst case เลย โควิดยังไม่ทันจบ มีโรคใหม่มาผสมกับโควิด แล้วกลายเป็นโรคใหม่เข้าไปอีก <laughs> หนักกว่าเดิม ต้องปิดประเทศอีกรอบ อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห แล้วยุทธศาสตร์ที่วางไว้ช่วง สี่ห้า ปีเนี้ย มันก็มีปัญหาอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เนี่ยต้องต้องค่อยๆทวนเป็นระยะระยะนะครับ ไม่มีใครบอกได้อ่ะ เดี๋ยวเบรกที่สองเนี่ยจะเริ่มคุยเรื่องเครื่องมือให้ท่านฟังนะครับ คุยเรื่องเครื่องมือให้ท่านฟัง ท่านสื่อสารท่านคุยกับผมได้นะครับ นะครับ คือโปรแกรมที่วางไว้อาจจะไม่ได้มีแบบเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปอะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราได้สนทนากันได้คุยกันนะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะนะครับ คุยได้ถามได้นะครับ เอ่ออะไรได้หมด <laughs> คุยได้หมดนะครับนะอยากให้เข้าใจและอยากได้ใช้ให้ใช้ประโยชน์จริงๆนะเบรกแรกนะครับเราได้เห็นความสำคัญแล้วล่ะว่าทำไมเราจำเป็นต้องปฏิรูปราชการทำไมเราจำเป็นจะต้องไปสู่ราชการ สี่จุดศูนย์ นะครับ ที่จะไปยังไงนะครับ เบรกนี้จะเริ่มคุยเรื่องเครื่องมือให้ท่านฟังว่าเราจะไปยังไงดี ถ้าเราอยากจะเรารู้แล้วความสำคัญเป็นอย่างนั้นเนาะเครื่องมือหนึ่งที่กพรหยิบมาใช้นะครับ เพื่อจะยกระดับทุกท่านให้เป็นราชการ สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็คงยังเอ่อเอาเครื่องมือเดิมมาเปลี่ยนนะครับ เครื่องมือเดิมคืออะไรก็คือ พี เอ็ม คิว เอ Public Sector Management Quality Award นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ใครที่รับราชการมานานๆเนี่ยนะครับ ไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยิน พี เอ็ม คิว เอ แล้วล่ะนะถึงปี เพราะว่าเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ นะใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม จากที่ผมมีประสบการณ์กับหลายๆกรมหลายๆกระทรวงมาเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่ยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่เยอะทีเดียวนะครับนะส่วนใหญ่จะรู้สึกว่า พี เอ็ม คิว เอ เป็นงานงานแถมงานฝากนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ทำหรือไม่ค่อยได้ขับเคลื่อนจริงๆสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยผมอยากให้ท่านวางความรู้สึกแบบนั้นเอาไว้ก่อน เรามาคุยกันใหม่ นะว่าเฮ้ยวิธีการใช้เครื่องมือนี้ให้มันไม่สร้างภาระให้ท่านมากเกินไปนะนะมันก็มีนะ ไม่งั้นบางกรมคงไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคะแนนประเมินสูงๆแล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้หรอกถูกไหมครับนะทีนี้มันเป็นยังไงนะครับ พี เอ็ม คิว เอ เนี่ยมันมีรากรากความคิดเนี่ยนะครับมาจากชุดความคิดของระบบการจัดการหนึ่งก็คือ ที คิว เอ็ม Total Quality Management นะครับแปลเป็นไทยว่าการบริหารจัดการคุณภาพแบบองค์รวม แปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งต้องแปลแปลหลายรอบนะ ภา <laughs> ษาไทยเนี่ยคือทำยังไงให้คนทุกคนในองค์กรนะครับจับมือร่วมกันทำงาน เพื่อส่งมอบผลงานที่มีคุณค่าหรือมีคุณภาพเนี่ยนะให้กับ stakeholder ทุกกลุ่มอย่างสมดุล สมัยผมเรียนวิชานี้เลคเชอร์มีแค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวแล้วเลิกเลยครับ สมัยก่อนไม่มีไม่มีตัวแบบไม่มีโมเดลนะครับ คนก็บอกอาจารย์บอกไปคิดเองทำไงให้ทุกคนในองค์กรร่วมมือกันให้ได้ นะครับ แล้วก็สามารถส่งมอบผลงานที่มีคุณภาพให้กับ stakeholder กลุ่มให้สำเร็จจบวิชานี้เรียบร้อยเนาะพอต่อมาครับมันมียุคหนึ่งที่สมัยที่อเมริกามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับเลยเกิดการคิดค้นเครื่องมือขึ้นมาในยุคนั้นหลายเครื่องมือมากเลยนะที่จะทำให้อเมริกาเนี่ยต่อสู้กับญี่ปุ่นหรือต่อสู้กับต่างประเทศได้หนึ่งในเครื่องมือที่คิดขึ้นมาในยุคนั้นก็คือโมเดลนี้แหละครับ ที่คิดขึ้นมาในอเมริกาในยุคนั้นนะเพื่อทำให้ตัว เอส เอ็ม อี ในอเมริกาเนี่ยมีความแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับ เอส เอ็ม อี ในญี่ปุ่นได้นะครับในยุคนั้นครับคนที่นำคิดแล้วก็วิจัยโมเดลนี้ออกมาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกานะครับตอนที่เขาคิดโมเดลนี้เสร็จเนี่ยมีการมีพรบนะที่เอาเครื่องมือนี้สร้างขึ้นมาเป็นรางวัลคุณภาพการจัดการแห่งชาติของอเมริกานะครับตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ท่านนั้นที่เป็นคนนำคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านตกม้าตายซะก่อน นะครับตกม้าตายคือตกม้าตายจริงๆนะครับไปขี่ม้าแล้วตกม้าตายนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์ทางการเมืองนะคือตกม้าตายจริงๆนะก็เลยเอาชื่อของท่านเนี่ยมาเป็นชื่อรางวัลเลยท่านชื่อว่า Malcolm Baldrige รางวัลนี้เกิดขึ้นมาครั้งแรกในโลกที่ชื่อว่า Malcolm Baldrige National Quality Award เป็นรางวัลคุณภาพการจัดการแห่งชาติของอเมริกาและด้วยเครื่องมือชิ้นนี้ครับมันพลิกฟื้นเศรษฐกิจอเมริกาทำให้กลับมาแข่งขันกับญี่ปุ่นได้ดีเหมือนเดิม เมื่อถูกพิสูจน์ที่อเมริกามันเลยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับเข้าไปที่ประเทศไหนเนี่ยก็รู้แล้วเป็นรางวัลคุณภาพการจัดการแห่งชาติของประเทศทั้งสิ้นนะเข้าไปที่แคนาดาก็เป็น Canada Quality Award นะครับเข้าไปที่สิงคโปร์ก็เป็นสิงคโปร์ Quality Award เข้าไปที่ญี่ปุ่นก็เป็น Japan Quality Award ของญี่ปุ่นใช้อยู่มากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วและทั่วโลกก็ใช้ทั้งกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนทั้งสิ้นก็แปลว่ามันถูกพิสูจน์มามากกว่า แปดสิบ วัฒนธรรมทั่วโลก กับองค์กรทุกขนาดทุกไซส์ทุกประเภทนะครับงั้นถ้าเราทำความเข้าใจกับเครื่องมือชิ้นนี้เป็นอย่างดีมันก็น่าจะต้องใช้กับกรมชลประทานได้เหมือนกันแหละอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเครื่องมือชิ้นนี้เข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกแน่นอนครับก็เลยเป็น Thailand Quality Award โดยฝีมือของสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นคนนำเข้ามาตอนปี สองพันหนึ่ง นะครับแต่กพรก็เริ่มเล็งเห็นว่าเครื่องมือชิ้นนี้เนี่ยมันง่ายต่อการดัดแปลง ความดีของมันคือมันง่ายต่อการดัดแปลงก็ดัดแปลงมันมาใช้กับราชการตอนปี สองพันห้า ตั้งชื่อว่า พี เอ็ม คิว เอ Public Sector Management Quality Award นอกจากพวกเรานำมาใช้ในราชการครับยังมีวงการอื่นเอาไปใช้รัฐวิสาหกิจมีระบบชื่อ ซี ปา ใช้กับรัฐวิสาหกิจหน้าตาอย่างนี้เลยครับในวงการของโรงพยาบาลมีระบบชื่อ เอช เอ ท่านเคยได้ยินไหม Hospital Accreditation หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับวงการของมหาลัยมีระบบชื่อ เอส พี อี เอ็กซ์ ประเมินมหาวิทยาลัยก็หน้าตาอย่างนี้ครับ นะครับนั่นแปลว่าเครื่องมือชิ้นนี้มันถูกดัดแปลงได้ง่ายแล้วก็ใช้กับทุกๆวงการได้เนาะถ้าเราใช้อย่างเข้าใจทีนี้เครื่องมือชิ้นนี้หลักการของมันคืออะไรครับเข้าใจหลักการก่อนอย่างแรก พี เอ็ม คิว เอ เป็น framework ไม่ใช่ standard พี เอ็ม คิว เอ เป็น framework ไม่ใช่ standard อะไรคือ framework อะไรคือ standard ถ้า standard คือมาตรฐานใช่ไหมท่านนึกภาพถึงเครื่องมือที่มีคำว่าต้องทำอยู่อย่าง ไอ เอส โอ เก้าพัน มีคำว่าต้องทำต้องทำโน่นต้องทำนี่ต้องทำนั่นท่านทำตามสิ่งที่เขาบอกให้ต้องทำท่านก็ผ่านเกณฑ์ แต่ พี เอ็ม คิว เอ เป็น framework ไม่ใช่ standard ในเนื้อเกณฑ์จึงไม่มีคำว่าต้องทำแม้แต่คำเดียว เมื่อมีคำว่าต้องทำจะทำให้องค์กรท่านดีขึ้นได้ได้ยังไงครับ ไม่มีคำว่าต้องทำแต่มันเต็มไปด้วยคำถาม ในเกณฑ์เต็มๆจริงๆนะครับ มีคำถามทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง ข้อ แบบไม่บอกคำตอบท่านเลย เมื่อเกณฑ์มีแต่คำถามไม่มีคำตอบ องค์กรท่านจะดีขึ้นได้ยังไง คำถามทั้ง หนึ่งร้อยสอง ข้อเนี่ยจะช่วยท่านเกิด concern ขึ้นมา สาม ประการ เกิดความตระหนักขึ้นมาสามประการนะ ประการแรกคือในห้วงเวลาที่ผ่านมา กรมชลประทานทำผลงานได้ดีเพียงพอหรือไม่ นั่นคือ concern ที่หนึ่งนะ อันที่สอง เราเรียนรู้ได้ยังไง ว่าเราทำผลงานได้ดีหรือไม่ดี ภาษาวัยรุ่นเรียกเราเอาอะไรมามั่นใจ <laughs> เราเอาอะไรมามั่นใจว่าเราทำงานดีหรือไม่ดีนะครับ สาม เรามีโอกาสปรับปรุงหรือพัฒนาตรงไหนบ้าง แค่นี้เอง ทั้งหนึ่งร้อยสองข้อนี้ทำให้เกิด concern ขึ้นมา สาม ประการตรงนี้นะครับ ในแต่ละจุดนั่นเองนะ เมื่อเกณฑ์มีแต่คำถามไม่มีคำตอบ จึงเป็นเกณฑ์ที่ชวนท่านกลับไปค้นคว้ากลับไปทดลองกลับไปค้นหาวิธีการที่เหมาะกับองค์กรท่านเองมาอธิบายนะครับ เมื่อเกณฑ์มีแต่คำถามไม่มีคำตอบ คำตอบที่ถูกต้องจึงมีมากกว่าหนึ่งคำตอบเสมอ ไม่มีคำตอบตายตัว คำตอบที่เหมาะกับกระทรวงสาธารณสุขอาจไม่เหมาะกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยก็ได้ คำตอบที่เหมาะกับกระทรวงกลาโหมอาจไม่เหมาะกับกระทรวงพาณิชย์เลยก็ได้นะครับ แล้วจะดูยังไงว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ ผลงานท่านดีขึ้นหรือเปล่า ผลงานหรือความสำเร็จท่านดีขึ้นหรือเปล่า แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ท่านได้มองเห็นภาพ ทีนี้ พี เอ็ม เค ชวนท่านมององค์กรท่านเหมือนร่างกายคน ร่างกายคนแบ่งเป็นระบบ ระบบ ระบบหลายระบบด้วยกัน เช่นมีระบบสมอง มีระบบทางเดินหายใจ มีระบบทางเดินอาหาร แต่ต้องมันต้องทำงานร่วมกัน กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าร่างกาย ไม่อันนี้ไม่ค่อยดีเนี่ย ถ้าเปรียบองค์กรท่านเหมือนร่างกายคนนะครับ องค์กรท่านจะมีทั้งหมด หก ระบบด้วยกัน หก ระบบเนาะ มีระบบที่หนึ่งเรียกระบบของการนำองค์การ ระบบการนำองค์การ ระบบที่สองคือระบบยุทธศาสตร์นะครับ ระบบที่สามคือระบบของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ระบบที่สี่คือระบบของการวัดการวิเคราะห์และการจัดการความรู้ ระบบที่ห้าคือระบบของบุคลากร และระบบที่หกคือระบบปฏิบัติการ หก ระบบนี้ต้องประกอบร่างกันทำงานด้วยกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าองค์กร เหมือนกับระบบสมอง ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหารทำงานร่วมกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าร่างกาย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว <laughs> นะ ถ้ามันทำงานแยกส่วนกัน มันไม่เรียกว่าองค์กร โอเคไหมครับ ที่อย่างร่างกายคนเราเนี่ย เราต้องวาง indicator ตัวสำคัญสำคัญไว้คอยอธิบายว่าระบบไหนในร่างกายเราทำงานปกติ หรือมันเจ็บป่วยใช่ไหม ท่านเคยตรวจสุขภาพไหม มันจะมีตัวเลขออกมาเยอะแยะเลยใช่ไหม ตัวเลขพวกนี้บอกอะไรครับ ผมเคยถามพยาบาล พยาบาลเจาะเลือดมามีตัวเลขออกมาเยอะแยะเนี่ย มันบอกอะไรเนี่ย เขาบอกอย่างนี้ มันบอกว่าออร์แกนของอาจารย์ โอ้โห ออร์แกนนะครับ <laughs> ระบบในตัวอาจารย์เนี่ย ระบบไหนที่มันทำงานปกติหรือไม่ปกติ เช่นเดียวกันเราอยากรู้ว่าระบบไหนในองค์กรเราปกติหรือไม่ปกติ ก็ต้องวาง indicator ตัวสำคัญสำคัญไว้บอกเหมือนกัน ซึ่งเหล่านี้จะวางไว้ที่ระบบที่เจ็ดนี่ครับ คือผลลัพธ์ดำเนินการนะครับ ตัวผลลัพธ์จะเป็นตัวอธิบายว่า หก ระบบแรก ตรงไหนทำงานปกติ ตรงไหนทำงานไม่ปกติ นะเจ็ดเรื่องนี้จะต้องถูกออกแบบขึ้นมาอย่างเฉพาะเจาะจง ภายหลังจากที่ท่านเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าลักษณะสำคัญขององค์การ คือบริบทที่แท้จริงของกรมชลประทาน ทั้งเจ็ดเรื่องนี้ต้องถูกออกแบบขึ้นมาอย่างเฉพาะเจาะจง ภายหลังจากที่ท่านเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าบริบทของกรมชลประทานเองนะครับ สมัยก่อนครับ ตอนผมเป็นที่ปรึกษาเช่นพวก ไอ เอส โอ เก้าพัน ใหม่ๆนะครับ เราก็มีความเชื่อว่าองค์กรไหนก็ตามที่เครื่องเครื่องมือทางคุณภาพไปใช้แบบไม่ค่อยเกิดมรรคเกิดผลเนี่ยนะ มันจะเกิดจากการที่เขาไม่เข้าใจเกณฑ์ ที่ปรึกษาสมัยก่อนเนี่ยเลยเพียรพยายามอธิบายเกณฑ์ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แต่สิบกว่าปีในวงการนี้สอนผมว่าหน่วยงานราชการหรือว่าองค์กรต่างๆที่หยิบเครื่องมือคุณภาพไปใช้แล้วไม่ค่อยเกิดผลเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการไม่เข้าใจเกณฑ์ แต่เกิดจากการไม่เข้าใจตัวเองเป็นหลัก ว่าเราเป็นใคร เราเกิดมาเพื่อทำอะไรให้สำเร็จ ใครเป็นผู้รับประกันเรากันแน่ ใครเป็น stakeholder เรากันแน่ อะไรพวกนี้เราอยู่ในสภาพการเปลี่ยนแปลงที่มันเกี่ยวข้องกับเราแบบไหนงั้นเอาใหม่นะครับ การหยิบเครื่องมือชิ้นนี้ไปใช้ ท่านต้องใช้บริบทองค์กรเป็นตัวตั้ง แล้วค่อยใช้เกณฑ์เป็นตัวช่วย ถ้าท่านไม่เข้าใจบริบทองค์กรตัวเอง เครื่องมืออะไรในโลกนี้ก็ช่วยท่านไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเริ่มจากเข้าใจบริบทองค์กรตัวเองก่อน ท่านจะหยิบเครื่องมือต่างๆมาใช้ได้อย่างถูกจุดถูกจังหวะเหมาะสม แล้วมันถึงจะเกิดผลขึ้นมา ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ที่บอกว่า พี เอ็ม เค ทำงานร่วมกันกลายเป็นระบบนั้น ระบบมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับนะงั้นเมื่อเกณฑ์มีคำถามเยอะๆ ท่านจะระวังหลุมพรางสำคัญก่อน หลุมพรางแรกเลยระวังให้ดีคือ เมื่อเกณฑ์มีแต่คำถามหลายคนกระโจนเข้าไปตอบคำถามทีละข้อนะครับ และพยายามตอบคำถามทุกข้อ ไม่ถูกต้องนะคำถามมีหลายข้อ อย่างแรกอย่าพยายามตอบทีละข้อ สอง ไม่ต้องตอบทุกข้อตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ต้องตอบทุกข้อตั้งแต่แรก ท่านเริ่มจากเข้าใจบริบทองค์กรตัวเองซะก่อนเนาะนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ที่จะเป็นหลุมพรางสำคัญคือ เมื่อท่านเห็นว่าเกณฑ์มันเป็นคำถามเยอะๆเนี่ย ท่านมักจะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านมี track งานประจำอยู่หนึ่ง track แล้วท่านไปสร้าง track พี เอ็ม เค เพิ่มอีกหนึ่ง track กลายเป็นสอง track ประชุมเพิ่มเป็นสองเท่า มีกรรมการเพิ่มเป็นสองชุด มีตัวชี้วัดเพิ่มเป็นสองชุด แล้วก็บอกว่างานเพิ่มนะครับ อันนี้เรียกว่าสร้างระบบแบบ build on เหมือนซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาใช้ในบ้าน ไม่ใช่ พี เอ็ม เค ต้องเป็นระบบแบบ built in รู้จักเฟอร์นิเจอร์ built in ไหม คือมันต้องเนียนเป็นเดียวกับกำแพงนั่นน่ะ ต้อง built in เป็นงานประจำท่านไปนะ ซึ่ง built in ยังไง ผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังผ่านภาพดังต่อไปนี้นะครับ ผมบังเอิญได้เคยไปถูกไปเชิญบรรยายเรื่องยุทธศาสตร์อยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็เลยเขาบอกให้ผมแชร์มุมมอง พี เอ็ม เค ด้วย ก็เลยสร้างโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ อยากจะเล่าให้ท่านฟังด้วยว่า step ขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง ผมเลยอยากจะสรุปว่าการนำ พี เอ็ม เค ไปใช้ในทางปฏิบัตินะครับ แล้วก็ทำให้มัน built in ในองค์กรท่านจริงๆเนี่ยนะครับนะ มันมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ห้า ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ ของ พี เอ็ม คิว เอ นะนะมี ห้า ขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลองเทียบกับการวางแผนยุทธศาสตร์นะ ต้นปีท่านทำแบบนี้หรือเปล่า คือมีการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ทำ strategic analysis คือการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์นะครับ พี เอ็ม คิว เอ ก็มี guideline ในส่วนนี้เหมือนกันครับ ก็คือส่วนที่เรียกว่าลักษณะสำคัญขององค์การนะครับ เป็น guideline ที่ชวนท่านกลับมามองว่าบริบทแวดล้อมองค์กรท่านเป็นยังไงบ้าง ซึ่งการวิเคราะห์ชุดนี้เนี่ยตอนจบเนี่ยอยากให้ท่านสรุปให้ได้ว่า key challenge key challenge คือโจทย์สำคัญที่เราต้องแก้ ต้องจัดการมีทั้งหมดกี่เรื่องนะครับ โจทย์สำคัญของกรมชลประทานที่ท่านต้องจัดการภายในห้วงเวลา สามถึงห้า ปีนี้มีทั้งหมดกี่เรื่องครับนะจากการวิเคราะห์ชุดแรกนี้นะ เมื่อชุดแรกมีความชัดเจนเรียบร้อยครับนะมันจะโยงมาสู่ระดับถัดมาคือการกำหนด corporate strategy ยุทธศาสตร์ระดับกรมชลประทานนะครับ ตรงนี้เป็นกระบวนการของหมวดที่หนึ่งคือการนำองค์การ ผมมี keyword อยู่ สอง ส่วนตรงนี้นะ ที่เกิดท่านเห็นในจอนะ ส่วนแรกคือกำหนด guiding policy กำหนดนโยบายสำคัญสำคัญ ตั้งแต่วิสัยทัศน์ กรอบพันธกิจนะครับ ตั้งแต่ค่านิยมต่างๆ แล้วก็ policy สำคัญสำคัญ ว่าแต่ละภารกิจต้องขยับขับเคลื่อนยังไงบ้างนะครับ เป็นหน้าที่ของ top management team top management team ไม่ใช่ top management นะ ทีมด้วยนะ <laughs> คือมีทีม ทีมนำระดับสูงขององค์กร เป็นคนทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับนะทำยังไงให้คนในองค์กรมี single vision มี vision เดียวกันให้ได้ เป็นหน้าที่ของ top management team นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็น keyword ของหมวดที่หนึ่งตรงนี้คือ good governance system สร้างระบบการกำกับดูแลองค์การที่ดีขึ้นมานะครับ เป็นสองส่วนอยู่ใน corporate strategy ซึ่งความสำเร็จของส่วนนี้เราจะวัดความสำเร็จที่ตัวชี้วัดสองตัวในหมวดเจ็ดเนาะ คือ เจ็ดจุดห้า ครับ ผลลัพธ์ด้านด้านผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากกรมชลประทาน เราสร้างผลลัพธ์สุดท้ายอะไรบ้าง แล้วก็ผลลัพธ์ด้านการเป็นต้นแบบนะครับของตัวผู้นำหรือของระบบการกำกับตรงนี้นั่นเองเนาะ จากตรงนี้เนี่ยเรามี guiding policy เกิดขึ้นคือนโยบายจากผู้นำระดับสูง จะถูกถ่ายทอดมาที่ middle management เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า business unit strategy ภาษาพวกเราผมจะใช้คำว่าเป็นยุทธศาสตร์ระดับพันธกิจนะครับ ท่านมีกรอบเรื่องของการพัฒนาเรื่องการบริหาร แล้วก็เรื่องการป้องกันปกป้องอะไรเมื่อกี้ <laughs> ฟังเร็วๆนะสามเรื่องหลักๆในกรอบของการพัฒนาแหล่งน้ำอ่ะมันมี unit ที่หนึ่งทำอะไรบ้างใช่ป่ะในเรื่องของการบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องของการปกป้องคุ้มครองต่างๆต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ตรง Business Unit Strategy เนี่ยเป็นกระบวนการของหมวดสองกับหมวดสามทำงานด้วยกัน หมวดสองยุทธศาสตร์กับหมวดสาม Stakeholder เป็นหมวดที่คู่กันทำงานคู่กันแยกกันไม่ได้คำว่าคู่กันคือทำในจังหวะเดียวกันนะครับนะ keyword ของ level นี้คือ Product Market Fit นะครับ แต่ละกรอบพันธกิจพัฒนาบริหารป้องกันเนี่ยต้องมี Product หรือมีบริการอะไรบ้าง ให้ฟิตกับ Market คือกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนบ้าง Product Market Fit เพราะฉะนั้นต้องต้องสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลลูกค้าได้ Stakeholder ได้ Segmentation เป็นเสนอได้ว่าแต่ละ Segment เนี่ยต้องมีบริการอะไรให้แต่ละกลุ่มบ้างนะครับ และเป็นการตัดสินใจเรื่อง Future Core Competency สมรรถนะหลักในอนาคตของกรมชลประทานต้องมีความสามารถอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นหน้าที่ของ Middle Management ผู้นำระดับกลาง ที่ต้องคอยดูแลว่าแต่ละกรอบภารกิจควรมีบริการอะไรให้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนนะครับ และอะไรคืออนาคตความสามารถใหม่ของกรมชลประทานบ้าง ตรงนี้เนี่ยจะมีตัววัดสำคัญของความสำเร็จตรงนี้อยู่ที่ สอง ตัวครับ เจ็ดจุดหนึ่ง คือผลลัพธ์ด้านพันธกิจ กรอบพันธกิจทั้งการพัฒนาบริหารป้องกันเนี่ยบรรลุตาม policy หรือเปล่า แล้วก็ เจ็ดจุดสอง ผลลัพธ์ด้านผู้รับบริการแล้วก็ stakeholder และผู้รับบริการพอใจเพิ่มขึ้นไม่พอใจลดลง ผูกพันกับเราเพิ่มขึ้นหนุนหลังเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับระดับที่สองเนี่ยนะนี่ขั้นตอนที่สามนะขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามใช่ไหมนะนะครับจากขั้นนี้เองเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าระบบงานในอนาคตของกรมชลประทานควรมีหน้าตาเป็นยังไง เราควรมีบริการอะไรบ้างในอนาคต อะไรที่ควร stay stay แปลว่าวันนี้มีบริการอยู่ วันหน้าควรต้องมีต่อไป อะไรที่ควร stop วันนี้มีอยู่วันหน้าควรต้องเลิก อะไรควร start วันนี้ไม่มีวันหน้าควรต้องสร้างขึ้นมาใหม่ มีอะไรบ้างนะครับ และระบบงานในอนาคตมีหน้าตาเป็นยังไง จากตรงนี้ครับจึงนำไปสู่ functional strategy ยุทธศาสตร์ระดับปฏิบัติการหรือระดับหน่วยงานนะครับ แจกงานนี้ลงไปในทุกสำนักกองศูนย์กลุ่ม ทุกสำนักงานเขต ทุกเขต เพื่อไปปรับปรุง ตรงนี้กระบวนการของหมวด ห้า หมวด หก ทำงานด้วยกัน สำนักกองศูนย์กลุ่ม หรือสำนักงานเขตแต่ละเขตเนี่ยต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้าง มีสองอย่าง ไม่คนก็ระบบ ระบบปรับอะไร ระบบปรับเช่น flow การทำงาน เทคนิควิธีการ เทคโนโลยีที่เราใช้ต้องปรับตรงไหนบ้างนะครับ คนน่ะ โครงสร้างอัตรากำลัง สมรรถนะการประเมินแรงจูงใจ ต้องปรับเรื่องอะไรบ้างนะ หมวด ห้า หมวด หก เป็นหมวดที่คู่กัน ห้า เรื่องคน หก เรื่องระบบ เป็นหมวดคู่กัน สอง สาม คู่กัน ห้า หก คู่กัน แยกกันไม่ได้นะ และ ห้า หก ต้องตาม สอง สาม ด้วยนะนะครับ ต้องให้ alignment กันนะครับ ตรงนี้คือ coherent action เกิด action ที่สอดคล้องสัมพันธ์กันทั้งองค์กรนะครับ คำว่าสอดคล้องสัมพันธ์กันเนี่ย มันคือ หนึ่ง systematic เกิดระบบนะครับ สอง คือ alignment alignment คือสอดคล้องไปทางเดียวกัน และ สาม คือ integration คือบูรณาการกัน ถึงเรียกว่ามันสอดคล้องสัมพันธ์กัน คำว่าบูรณาการเนี่ยนะครับ มันคือ fit together ลงตัวลงตัว แล้วก็ reinforce each other เสริมแรงซึ่งกันและกัน ระหว่างสำนักเสริมแรงซึ่งกันและกัน ระหว่างกลุ่มเสริมแรงซึ่งกันและกันนะครับนะทั้งข้างในองค์กรแล้วก็ระหว่างองค์กรด้วย เห็นไหม ตรงนี้ก็วัดความสำเร็จที่อีกสองตัวครับ ก็คือตัวชี้วัดที่ เจ็ดจุดสาม ด้านคน คนเราเก่งขึ้น คนเรามีความสุขมากขึ้น มีความผูกพันมากขึ้นนะครับ หรือเปล่า และ เจ็ดจุดหก ด้านกระบวนการ ควบคุมต้นทุนได้ดี มีนวัตกรรมใหม่ๆ มีการปรับปรุงที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีขนมเค้กสี่ชั้นนี้นี่สี่ขั้นตอนแล้วนะ หนึ่ง การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ใช่ไหม สอง ตรง corporate strategy นะ หมวดหนึ่งนะ สาม คือ business unit strategy หมวดสอง หมวดสาม ทำงานด้วยกันนะ สี่ คืออะไรนะ functional strategy หมวดห้า หมวดหก ทำงานด้วยกันนะ ถ้าขนมเค้กสี่ชั้นนี้ alignment กัน integrate กัน ท่านว่าท่านจะมีสมรรถนะที่แข็งแรงขึ้นไหม มี resilience มีความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันได้ดีนะครับ แต่เอาเข้าจริงตอนเราออกแบบขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย มันจะ alignment กันตั้งแต่แรกเลยไหม ตอนเราออกแบบขึ้นมาครั้งแรกมันจะ integrate ตั้งแต่แรกเลยไหม ไม่หรอกครับ วิธีการที่ทำให้มันขนมเค้กสี่ชั้นนี้มัน alignment กันได้ integrate ได้ ต้องมีกระบวนการสุดท้ายของหมวดที่สี่ ขั้นที่ห้า คือวัดวิเคราะห์และจัดการความรู้ วัดมาให้หมดเลย ทั้งสี่ขั้นตอนวัดข้อมูลมาให้หมดเลย วัดเสร็จมาวิเคราะห์ว่าตกลง alignment กันหรือไม่ alignment กัน วิเคราะห์ให้ได้ว่า integrate กันหรือไม่ integrate กัน วิเคราะห์ให้ได้ว่ามันลงตัวหรือไม่ลงตัว ลงตัวลุยต่อไม่ลงตัวปรับกันสมัย แต่การจะปรับเข้าหากันได้ถ้าต้อง sharing กัน สำนักฉันสำนักเธอ สำนักเธอปรับปรุงแบบนี้ สำนักฉันปรับปรุงแบบนี้ เฮ้ยไม่ไปด้วยกัน คุยกันหน่อย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน่อย เพื่อปรับปรุงเข้าไปด้วยกัน ถึงจะเกิดการปรับปรุงที่มันลงตัวได้นั่นเอง เห็นไหมครับ นี่คือไอเดียเนาะ ทำได้แบบนี้จะเกิดการ Plan Do Check Act ทั่วทั้งองค์กรท่าน เกิดวงจร พี ดี ซี เอ ทุกๆจุดในองค์กรของท่านนะครับ จึงทำให้เกิดความสามารถที่มันเป็นเลิศได้นั่นเองนะครับ นะ นี่คือประมาณนี้เนาะ สองวันนี้จำอะไรไม่ได้เลย จำหน้านี้ให้ได้ <laughs> สองวันนี้จำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวจะไปเที่ยวเล่นอะไรต่างๆ ขอหน้านี้หน้าเดียว <laughs> นะ เข้าใจหน้านี้ได้ แต่ถ้ากลับไปทำได้แล้ว ที่เหลือเกม ถ้าไปเปิดตำราแล้วกัน <laughs> เปิดได้อยู่แล้ว แต่เข้าใจหน้านี้หน้าเดียวนะ ตรงนี้หน้าที่ของ Top Management ตรงนี้ Middle Management Team ตรงนี้ก็เป็นผู้นำระดับต้น Functional Strategy เป็นผู้นำระดับต้นต้องไปขับเคลื่อนนะ ทำได้แบบนี้ครับ ท่านจะ build in ระบบทั้งหมดเข้าไปในงานประจำนั่นเลย โดยที่ไม่ต้องมีอะไรนะ คณะทำงานแยกออกมาต่างหาก ใช่ปะไม่ได้ต้องมีทีมอะไรแยกออกมาต่างหากด้วยซ้ำไป ประชุมเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย เพราะนี่คือเจตนารมณ์ของมันนะครับ ไอเดียก็ประมาณนี้เนาะ หากทำได้แบบนี้ครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า organizational maturity หรือระดับวุฒิภาวะองค์กร ซึ่งมันจะเป็นเกณฑ์การประเมินละว่าท่านอยู่ระดับไหนบ้างเนาะ ใน สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ระดับวุฒิภาวะองค์กรจะมี สาม ระดับนะครับ ระดับแรกคือพื้นฐาน คือท่านทำแบบนี้แล้วมันตอบสนองต่อภารกิจท่านเองได้ ท่านยังอาจจะยังไม่มีลักษณะ สี่จุดศูนย์ หรอก ท่านเพิ่งอยู่ในช่วงช่วงเตรียมพร้อม แต่ผลงานท่านเนี่ยตอบสนองต่อภารกิจของกรมชลประทานได้เองนะครับ ระดับก้าวหน้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ถึงระดับก้าวหน้าเนี่ยคือผลงานขององค์กรท่านสอดคล้องกับทิศทางของประเทศนะครับ แล้วก็คือสนับสนุนทิศทางของประเทศนะ พวกยุทธศาสตร์ประเทศเป้าหมายประเทศพวกนี้เป็นต้น และท่านเริ่มมีลักษณะ สี่จุดศูนย์ บ้างแล้วบางประการ ท่านเริ่มมีการ collaboration บางจุดแล้วเกิดขึ้น ท่านเริ่มมี innovation บางจุดแล้วเกิดขึ้น ท่านเริ่มมีการสร้างระบบดิจิทัลบางอย่างแล้วเกิดขึ้นนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ท่านถึงจุดที่เรียกว่า significance พัฒนาจนเกิดผลนะครับ ถึงจุดนี้เนี่ยท่านจะเริ่มมีลักษณะ สี่จุดศูนย์ ชัดเจนนะครับ มีทั้ง collaboration innovation digitalization และ integrate กับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภารกิจท่าน เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้คือนี่คือระดับของมันนะครับ ทีนี้ในทางปฏิบัติจริงๆนะครับ เวลาเราระบบนี้ไป implement จริงๆเนี่ยขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับนะอ่ะผมอยากจะเล่าภาพนี้ให้ท่านฟังอีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่งที่อยากให้จำ <laughs> นะครับนะมีอะไรบ้างเอ่อมีครั้งหนึ่งครับ ผมก็ไปบรรยายที่กรมกรมหนึ่งเล่าให้ฟังนะกรมสุขภาพจิต <coughs> นะครับ แล้วเขาก็ถามผมว่าเนี่ยอาจารย์เอ่อเขาเนี่ยนะตอบคำถามตามเกณฑ์ได้ทุกข้อนะ แต่ทำไมรู้สึกระบบมันไม่เกิดนะครับ ถ้าระบบมันจะเกิดจริงมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็เลยสรุปจากภาพเมื่อกี้มาเป็นกลไกจริงๆท่านดูว่ากลไกที่ท่านควรจะไปวาง หลังจากวันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ day one เนี่ยท่านควรจะต้องกลับไปทำอะไรบ้างนะครับนะเริ่มที่อันดับแรกเลยนะครับ เริ่มจากการขั้นที่หนึ่งก่อน คือการวิเคราะห์บริบทองค์การให้ได้ก่อน รู้จักการวิเคราะห์ลักษณะสำคัญขององค์การให้ได้ก่อนนะครับ ว่าบริบทของกรมชลประทานเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนี้นะ เมื่อวิเคราะห์เข้าใจเสร็จเรียบร้อยท่านไปเริ่มวาง corporate strategy ใช่ไหม คือกระบวนการของหมวดที่หนึ่ง การนำองค์การนะครับ ว่า ท่าน <coughs> ต้องมี direction มีทิศทางยังไงบ้าง <coughs> นะครับ มี policy สำคัญสำคัญยังไงบ้าง มีระบบการกำกับดูแลองค์การที่ดียังไงบ้าง เมื่อตรงนี้ชัดเจนเรียบร้อย ถัดมาท่าน deploy ไปสู่การกำหนด business unit strategy คืออะไรนะ ยุทธศาสตร์ระดับพันธกิจ แต่ละกรอบพันธกิจต้องมี product market fit คือสินค้าบริการที่ตรงตามความต้องการลูกค้า <coughs> ได้อย่างไร ถูกไหมครับ วิธีการคือเริ่มจากการที่ท่านต้องทำความเข้าใจความต้องการความคาดหวังของ stakeholder ก่อน โดยใช้กระบวนการในหมวดที่สาม <coughs> ความเข้าใจ stakeholder เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญมากของการวางแผนยุทธศาสตร์ ถ้าเราเข้าใจความต้องการ stakeholder น้อย เข้าใจ stakeholder น้อยนะ ยากมากที่จะบอกว่ายุทธศาสตร์ท่านฟิตกับความต้องการที่แท้จริงของเขานะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเขามีมีทั้งหมดกี่กลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มมีความต้องการและความคาดหวังที่แตกต่างกันยังไงบ้าง ทำ segmentation ได้ แบ่งกลุ่มได้นะครับนะ บอกได้ว่าความต้องการในปัจจุบันเป็นยังไง ความต้องการในอนาคตเป็นยังไง แล้วเอาข้อมูลอันนี้ไปสู่การกำหนดยุทธศาสตร์องค์กรที่ชัดเจน ในหมวดที่สอง สอง สาม เป็นหมวดที่คู่กัน ยุทธศาสตร์องค์กรควรจะเป็นสิ่งที่บอกท่านว่า วันนี้แต่ละกรอบภารกิจท่าน ท่านควรเสนอบริการอะไรและไม่ควรเสนอบริการอะไร ให้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนบ้าง นะครับ อะไรควรทำต่อ อะไรควรเลิก อะไรควรสร้างขึ้นมาใหม่นะระบบงานในอนาคตของกรมชลประทานควรมีหน้าตาเป็นยังไงนะเมื่อตรงนี้ชัดเจนเรียบร้อยนี่นะครับ เราจึงโยงไปสู่การทำ functional strategy ใช่ไหมโดยใช้หมวดห้าหมวดหกทำงานด้วยกัน พัฒนาคนกับระบบงานในทุกๆสำนักกองศูนย์ ทุกๆสำนักทุกๆกลุ่ม ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของท่าน นะครับ ฝั่งฝั่งคนพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอัตรากำลังสมรรถนะการประเมินแรงจูงใจต้องปรับเรื่องอะไร นะครับ ฝั่งระบบงานพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง ตั้งแต่ flow การทำงานต้องปรับใหม่หรือเปล่า เทคนิควิธีการ เทคโนโลยีที่เราใช้ต้องปรับหรือเปล่า นะให้สัมพันธ์กับยุทธศาสตร์ ถ้าเรานึกภาพดูนะครับ ถ้าเรามีระบบระบบงานไม่สัมพันธ์ยุทธศาสตร์เกิดอะไรขึ้น <coughs> ยุทธศาสตร์บอกว่าเราต้องมีบริการแบบนี้ให้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้แล้วเราจะรอด เราจะมีผลงานดีมากเลย แต่ระบบคนไม่รองรับ คนเราความสามารถทำเรื่องนี้ไม่มี หรือระบบงานไม่รองรับคือ flow การทำงานเรายังไม่เหมาะสม ต้นทุนไม่ค่อยโอเค เกิดอะไรขึ้น มันก็คิดได้แต่ ทำไม่ได้หรอกครับ มันคิดได้แต่ทำไม่ได้ใช่ไหมจึงต้องปรับระบบคนระบบงานให้สัมพันธ์กับยุทธศาสตร์ที่ว่านี้ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์และคุณค่าคืองานบริการของกรมชลประทานในแต่ละภารกิจ และคุณค่าไปตอบสนองเส้นเลือดแต่ละกลุ่ม ตอบสนองสำเร็จเราก็กะว่ามันจะบรรลุตามเป้าหมายของท่านใช่ไหม <coughs> นะครับ แต่ข้อจริงมีใครรู้ไหมว่ามันจะบรรลุตามเป้าหรือเปล่า ไม่รู้หรอกครับ ตอนแบบครั้งแรกไม่มีใครรู้หรอก ท่านต้องออกแบบลองทำไปเลย วิธีการที่จะรู้ได้มีทางเดียวคือ เก็บข้อมูลป้อนกลับมา เข้ามาสู่กระบวนการของวัดวิเคราะห์และจัดการความรู้ ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเมื่อจาก เอ่อเรียนรู้ได้เสร็จก็เอาผลการเรียนรู้นี้ไปสู่การปรับแผนในรอบถัดไป นะครับ ผมสมมติว่าวงจรวงแรกเนี้ย <coughs> นะครับ เป็นวงจรระดับกรม นะครับ กรมวางแผนระดับกรมขึ้นมานะ แล้วในหนึ่งรอบเนี่ยท่านใช้เวลาสักหนึ่งไตรมาสแล้วกัน ในการทำงานให้ครบรอบ อย่างเช่นว่าตอนต้นปีนะครับ ท่านวิเคราะห์บริบทองค์การเสร็จกำหนดเป้าอะไรเสร็จ วางทิศทางองค์กรซะ คือยุทธศาสตร์องค์กร deploy ไปสู่การพัฒนาคนระบบงาน นะครับ เพื่อไปตอบสนองลูกค้าของท่าน วางรอบในการเก็บข้อมูลกลับมาเรียน สมมติไตรมาสละครั้ง เก็บข้อมูลกลับมาเรียน นะครับ ข้อมูลในบ้านที่เก็บกลับมา ที่เราทำไปนั้นทำได้ตามเป้าหรือไม่ได้ตามเป้า ผ่านไปแล้วหนึ่งไตรมาสลูกค้าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน ตรงไหนที่ work ตรงไหนที่ไม่ work อะไรพวกนี้แหละ เรียนรู้เสร็จเอาผลการเรียนรู้ไปสู่การปรับการทำงานในไตรมาสที่สองเลย งั้นไตรมาสที่สองเนี่ยท่านจะมีบทเรียนในไตรมาสแรก ท่านคนเก่งขึ้นใช่ไหม คนเก่งขึ้นนะครับ ก็ deploy มาสู่การปรับคนระบบงานในไตรมาสที่สอง สำนักไหนต้องปรับบ้าง กลุ่มงานไหนต้องปรับบ้างในไตรมาสที่สอง ได้ผลิตภัณฑ์ที่ปรับปรุงแล้วไปตอบสนองลูกค้า พอครบสองไตรมาสทำไง เก็บข้อมูลกลับมาเรียน ผ่านไปแล้วสองไตรมาส ลูกค้าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน ผ่านไปแล้วสองไตรมาสตรงไหน alignment กัน ตรงไหนไม่ alignment กัน <coughs> ต้องปรับตรงไหนบ้าง นะครับ จะทำแบบนี้ได้เมื่อระบบการนำองค์การท่านแข็งแรงพอ ที่จะกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ระดับกรมขึ้นมา นี่คือวงจรการเรียนรู้ระดับกรม คือกรมทั้งกรมเรียนรู้ด้วยกัน คำว่าเรียนรู้ไม่ใช่นั่งเลคเชอร์อย่างนี้ แต่เรียนรู้จากสิ่งที่ท่านลงมือทำทุกวันนี้ ว่าตรงไหนที่มาถูกทางควรไปต่อ ตรงไหนไม่ถูกทางควรปรับเข้าหากัน เห็นไหมครับนะ ตั้งเป้าหมายง่ายๆว่าทำไมไตรมาสหน้าเราดีขึ้นกว่าไตรมาสนี้อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง ไตรมาสหน้าดีกว่าไตรมาสนี้อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง ครับหลายเรื่องเอานะ แต่อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง เรื่องที่ยอมไม่ได้มีอย่างเดียวคือไตรมาสหน้าเหมือนไตรมาสนี้ทุกเรื่อง อันนี้ยอมไม่ได้ <laughs> นะท่านต้องดีขึ้น ถ้าดีขึ้นไตรมาสละหนึ่งเรื่องก็สี่เรื่องนะปีหนึ่งใช่ไหม work ใช่ไหมครับและเมื่อท่านพร้อมและเมื่อท่านพร้อม ท่านไปต่อได้ครับ ถึงระดับพันธกิจของท่าน จากยุทธศาสตร์ของระดับของกรมเลยถ่ายทอดมาที่แต่ละพันธกิจนะครับ อาจจะเป็นพันธกิจในการพัฒนาแหล่ง พันธกิจในการบริหารจัดการน้ำพันธกิจในการอะไรนะไปป้องกันภัยพิบัติจากน้ำอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนะก็ไปสู่การพัฒนาคนระบบงานตามพันธกิจเหล่านั้น เพื่อตอบสนองของ stakeholder แต่ละพันธกิจนะครับวางรอบในการเก็บข้อมูลกลับมาเรียนรู้ของแต่ละพันธกิจไว้ สมมุติว่าเดือนละครั้ง <coughs> เดือนละครั้ง ทุกเดือนคนที่รับผิดชอบพันธกิจเนี้ยประชุมกันเดือนละครั้ง เก็บข้อมูลป้อนกลับมา ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน ตรงไหน work ไปต่อ ตรงไหนไม่ work ควรปรับปรุงเอาเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยนะเก็บข้อมูลป้อนกลับมาลูกค้าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนนะครับ แล้วก็ปรับการทำงานในเดือนหน้าเลย พอครบสามเดือนเอาสิ่งที่ทุกพันธกิจเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกัน